สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลูกแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อครับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำข้าวโพดพี่น้องตำข้าวโพด ตำข้าวโพด กับไข่ต้มเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นเกี๊ยวพี่น้องทอดเกี๊ยวครับผม แซ่บๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเผ็ดๆอีกคือเก่าครับผม เบิ่งพี่น้องสีสันเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสีสันครับ แซ่บๆน้ำหนุ่มสกลเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเกี๊ยวพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ตำแล้วไหมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำผมเด้อครับ ผักก็สิเป็นผักแตงเนาะได้แตงมากลับคือเก่าอันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม ไว้กับเกี๊ยวนะครับพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำหนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ กะ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องก็คือเก่าหนุ่มสกลก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อ พี่น้องเบิ่งแล้วมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องบาดนี้ได้เวลาแล้วครับบาดนี้ จัดครับผมพี่น้องสำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาจัดให้คือเก่าครับพี่น้องคำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องมื้อนี้ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องก็เลยจัดเมนูนี้ กับบ่เกี่ยวกันดอกวะพี่น้องกะบอกพี่บอกน้องว่า มื้อนี้ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องเอ้ย กะ ฉีดไปผ่านไปด้วยดีครับบ่มีอิหยังครับผมกะคือวัคซีนทั่วไปปกติเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องฉีดกันละบ่ครับ ไปฉีดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอยู่กับเฮาอีกโดนเด้อครับโรคนี่ ก็ไปฉีดป้องกันตัวเจ้าของไว้เนาะครับเนาะพี่น้องไว้ หนุ่มสกลก็แนะนำให้พี่น้องไปฉีดเนาะครับเนาะผู้ใดบ่ทันฉีดก็ได้ มาพี่น้องมามามาบาดนี้ แซ่บๆน้ำกันคือเก่าครับพี่น้องครับ คำแรกแหกหมานครับพี่น้อง ใหญ่ๆคือเก่าครับ สำหรับหนุ่มสกลแล้ว ใส่น้ำปลาแดกนัวๆอยู่คือเก่าครับ ตำข้าวโพดพี่น้องใส่น้ำปลาแดกนัวๆ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำหนุ่มสกลเด้อครับ บ้าพี่น้องเอ้ย คักขนาดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเต็มถาดอันเนี้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ย คุณ คักพี่น้อง สดคำใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับ จวดขนาดพี่น้อง แซ่บพี่น้องมา พี่น้องเอ้ย คำยังไงพี่น้องเบิ่ง เกี่ยว ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง แล้วอันนี้หนุ่มสกลตำเองครับ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินฝีมือผม แซ่บน้ำผมเด้อ จ่อยดีครับ แซ่บดีพี่น้องคักดู เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย กินผัดอันเนี้ยพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง กินน้ำกันนะครับเนาะแซ่บๆน้ำผม พี่น้องได้ยังกินเนาะมันนี่ เผ็ดๆคำยังไงครับผม ครับพี่น้อง เผ็ดละบาด คักพี่น้อง เผ็ดนัว ความนัวเน้นๆเลยครับ พี่น้องครับ ไข่ แซ่บดีพี่น้องเลย ไปลองเด้อพี่น้อง จัดแน่นอนครับผม ผมไม่ผิดหวัง ตำใส่ปลาแดกพี่น้อง รวดเร็วทันใจพี่น้อง เกี่ยวกับกรอบดีครับ เผ็ดได้ใจพี่น้อง แต่ก็ว่าแซ่บคือเก่า คักพี่น้อง นัวเลิกดีๆพี่น้องเอ้ย เบิดพี่น้องเอ้ย แซ่บ คัก เผ็ด จวดอีหลีพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งนัว ครับพี่น้องครับอิ่มครับผมหนุ่มสกลก็ได้บาทนี้ก็ได้ จนเบิดถาดพี่น้องเอ้ยสุดเอาสุดเอาไหม แสบคักแสบแน่พี่น้องเอ้ยไปลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ฮะสุดท้ายนี่หนุ่มสกลกับผมมีหยังฝากพี่คือเก่าฝากพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะในการได้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของพี่น้องก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามกันเนาะครับเนาะ ฮะ หนุ่มสกลกับศิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ